สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นพร้อมบริการ 24 ชั่วโมงเติมเกมคาบาวใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้นเพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่ Website หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ DY อัปเกรดกันนะครับตามปกติเนี่ยนะครับกิจกรรมที่เข้ามาอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าแอดเนี่ยจะตีบวกของบวกโทเค็นกันใช่ไหมเพื่อที่จะแลกของนะครับแต่ว่ารอบนี้สุดท้ายแล้วก็คือเลือกที่จะไม่ตีแล้วกัน นะเพราะว่าไม่ค่อยสันทัดการตีบวก15โดยไม่มีกิจเท่าไหร่นะครับคือจริงๆไม่ค่อยชอบนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้นะครับมันกลายเป็นว่าตัวของแจเขียวแล้วก็ DY เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยดองตัวของ DY มานะครับก็ว่าเดี๋ยวเราจะทำ DY กันดีกว่านะครับทุกคนก็แน่นอนนะครับ เราจะแก้มือจากรอบก่อนๆที่ผมหวด DY มอเตอร์ไซค์ไปนะครับใครยังไม่ดูไปตามได้ที่ X Combo นะครับแต่ว่าอันนี้ลงที่ช่องหลักนะครับผมหวด DY ไปเยอะมากสำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับรอบนี้มันจะติดให้หรือเปล่านะครับเราเตรียมมาทั้งหมด 10 อันนะครับแค่ไบเลยผมกดมาแค่ไบอย่างเดียวเลยนะครับรอบนี้จะเป็นยังไงเราไปดูนะครับผม DY เนี่ยนะครับเจาะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรื่องแต้ม ไม่มีผลนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับการแต่ DY จะมีผลก็ต่อเมื่อบวก6ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่ดวงนะครับรุย ไม่ต้องเตือน ปั๊บโอ้โหอันแรกกูแตกเฉย นะ มาปุ๊บก็ทำลิสต์นะครับเรียกว่าหายไป1อันอย่างไว อันที่2นะครับ ไป เฮ้ย ชื่อกูเปลี่ยนเดี๋ยว เกินไปแล้ว บ้าทุกคน อะไรมันจะแตกเวอร์แตกวังอะไรขนาดนั้น ฮะ กดคลิกเดียวแตกนี่คืออะไรไม่ใช่แล้ว โอกาสติด 80% นะเว้ยกูเป็น 20% ที่เหลือ มันต้องงี้ดิ ไปบวก3นะครับ บวก4ว่ะ บวก5โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยบวก5ไม่ติด ต่อ นะครับคือตอนนี้ DY มันครบหมดแล้ว นะครับมันไม่สามารถตีอะไรต่อได้แล้วนะครับมันเหลือแค่นี้มันเหลือแค่มอเตอร์ไซค์ นะครับอ่ะกดตีไป2นะครับ3บวก3ขึ้นบวก4 55% โอ้โหเนี่ย4ไป5นะครับ4ไป5มันคือ40เปอร์นะครับโอกาสติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไป อุ้ยมาวะ4ไป5ติดแล้ววะ ทีนี้5ไป6ถ้า5ไป6รอดผมบอกเลยว่ามันจบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่รอดนะครับก็ต้องตีใหม่เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ5ไป6โอกาสติดที่ 36% ปั๊บโอ้โหแตกไอ้เหี้ย เรียบร้อย อูต้องเอาใหม่นะครับตอนนี้เราไปแล้วครึ่งทาง นะครับหมดไปแล้ว5เจาะนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่านับของเก่าด้วยไม่รู้กี่เจาะแล้วไอ้เนี่ย เนี่ยอ่ะไปกันต่อนะครับ ตึ้งโอ้โห เกิน แตกไวเกินอันเนี้ย อ่ะ ขออีกอัน เอ้ยเกินไปอะเราอะ ติดดีๆหน่อยดิ บวก2แล้วนะ บวก3สวยมาก บวก4อ่ะโอ้โหเฉียดเอ้ยแม่ง อ้ายต้องให้โอ้ยได้ ต้องทำไงวะเดี๋ยวนะ มาที่แมป190ดิเผื่อว่าจะ ดูดีขึ้น อ่ะกดอีกที เจาะเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าได้ DY 7อ่ะโอ้โห DY 7มอเตอร์ไซค์มันมีแม่นเลยนะ ขอเถิด อ๋อ ไม่ชอบ ไหวไหมเนี่ยทุกคน ว่าเหลือ3เจาะสุดท้ายแล้ว เฮ้ย มันจะติดไหมนี่1 2ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว นะครับเกิน เดี๋ยว อะไรแตกยับหมาอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวไหนดูดิ ดูดิว่าไม่ใช่อ่ะเอาดิ อ้าว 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 อะไร ดาบติดอีกแล้ว ไอ้ห้าดาบไม่เคยแตกเลยทุกคน โอ้โห ไหนขอดูอีกทีดิอะชัดๆอ้าวอันนี้แตก ไล่สวยครับไล่สวยโอเค มาเจาะเพิ่มอีกที ไล่ซวยไล่ซวย เผื่อว่าซวย1 2สวยมากบวก4โอ้ สัตว์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไล่ใหม่ไล่ใหม่ไล่ใหม่ เอาออกไปเอาออกไป เริ่มติดแล้วนะ เริ่มติดแล้วนะอันสุดท้ายนี่ครับอันสุดท้าย นี่ครับขอเถิดเชียร์บวก6ให้กูสักที1โอเคไป2แล้วนะ3 4จบ แม่งเอ้ยแล้วดองของมันตั้งเยอะทุกคนดูดิ ดองมาเยอะจริงนะดูดิ DY อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวบวก ดาบอีกอันนึงแล้วกันเผื่อติดนะครับ7ครับ6เฮ้ย7อ่ะ ไปอีก6เอาเข้าไป7 6เฮ้ย เอางี้นะครับคือไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเจ๊งเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราที่เพิ่ม damage เนี่ยจะมีตัวของ มือนะครับกับตัวของ อาวุธนะครับซึ่งบวก7เราซ่อมกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามัน ติดบวก10อีกอันนึงมันก็พอจะดีเนาะอ่ะอันนี้กลับมาเป็นบวก7นะครับเดี๋ยวเราตีมือก่อนแล้วกัน มือนะครับโอ้ยมันถามตลอดเลยว่าเอ้ยมือ8เว้ยทุกคน มือ8เว้ย ตีดิดิ เอาไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรตีดิ โอ้โหแตก2แตก2ไม่เป็นไรเอาไหม โอ้ยไม่แตกนะครับ ไม่ขึ้นด้วยอ่ะซ่อมก่อนที่อ่ะไป7ครับไอ้นี่มาขึ้น8ไหม ไม่ขึ้นอีกแล้วกดไปอีกที8ไป1นะครับลองเบิ้ลอีกทีนี่เป็นยังไงโอ้โหไป9นะครับกำลังดีขออีกคลิกไป10ไม่ได้มอเตอร์ไซค์กูก็ได้มือแล้ววะ ได้มือมาอีกอันนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาหัวมาหวดได้เลยมา ไม่ไหวละนะครับ ไม่ไหวกันแม่งนะ ไปครับอุตส่าห์ดองนะครับมอเตอร์ไซค์เละเหมือนเดิมโอ้โหนี่ลงหมดเลยเพื่ออะไรเนี่ย ซ่อมก่อน ขึ้นดิ ขึ้น เฮ้ย ตายแล้วตีต่อดีกว่า โอ้โหไม่ติดด้วยเอ้ยดาบขึ้นยากนะเนี่ย ดาบอันนี้ขึ้นอย่างยากเลยทุกคนโอ้โหแม่งแหกแล้วทุกคนหัวจะปวด เฮ้ย ขึ้น ไม่เคยขึ้น8เลย8ฮัลโหล <laughs> ตีแตกจะบรรลุ <laughs> ตีแตกจะบรรลุโอ้โหบรรลุศาสตร์แห่งการหวด ศาสตร์แห่งการหวดแตก บวก8บวก9ไม่ติดว่ะ ไม่ติดไม่เป็นไรเปลี่ยนชิ้นก่อนบวก8บวก9บวก10ไป -2เชี่ยเอ้ย บวก9โอ้ไม่ขึ้น บวก8ติดว่ะ บวก9มาอีกขออีกทีบวก10อ๋อแม่งเอ้ยช็อตฟิล ไม่เป็นไรเอานี่ก่อนบวก9อุ้ยมาว่ะมาว่ะทุกคนขึ้นแท่น อีกคลิก แย่ละ ที่ไหนจะแตกวะเนี่ย ตีดาบแล้วกัน บวก10โอ้โห เอาหัว10ไป เอ้ย ขอตีซ้ำชิ้นเดิม โอ้โหไม่โห-3 <laughs> -3 พี่สัตว์ คุณรุนแรงนะเนี่ยเรา-3เลยเหรอ เอา ขึ้นนะ10อ่ะ โอ้โห-1ครับทุกคน ซ่อมแป๊บ บวก7อ่ะบวก8ไม่ขึ้นขออีกที ไม่ขึ้น อ่ะ ทีเผลอเอ้ยบวก9บวก10โอ้โหขออีกที อ๋อไอสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะขึ้น โอ้ย แตกแล้ว เอาไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย เอาแตกกันรัวๆเลยเสื้อผมยังไม่ตีก่อนนะเพราะว่าจริงๆเสื้อมีแผนจะเปลี่ยนเป็นซิกอยู่เนี่ย โอ้โห ยับเบิดทุกคน ไม่ขึ้นแล้วอ่ะนี่ได้แค่บวก7นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงโอ้โหอ่ะสุดท้าย โอ้โหบวก6โอเคก็สรุปนะครับของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ อาวุธนะครับ DY10 นะครับแล้วก็ตัวของมือที่เป็น DY10 นะครับไอของหลักที่เราอยากจะตีนี่นะครับแม่งมอเตอร์ไซค์ไม่ติด นะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้สรุปว่า damage เพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เนาะจริงๆแล้วอยากจะตีตัวของมอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับมันได้ค่าแม่นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมเนี่ยฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆเนี่ยฝาก UgPhone ของเราไปด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง MR179 X Combo นะครับผมเพราะว่าคอนเทนต์หลักของคาบาวส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมตีบวกหรือว่าจะเป็นสรุป patch test patch อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นที่ตรงนั้นก่อนนะครับถึงจะเอามาลงช่องนี้เนาะก็ถ้าใครอยากจะรู้ก่อนก็อย่าลืมไปติดตามแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน